ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ของอำเภอรามันค่ะ ก็เริ่มทำความสะอาดบ้านกันแล้วนะคะ หลังจากที่น้ำลดค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมก็เริ่มคลี่คลาย ไม่มีฝนตกลงไปในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง 2 วันแล้ว ท้องฟ้าก็โปร่งใสมีแดดนะคะ โดยในพื้นที่ของตำบลบาลอ ตำบลกายูบอเกาะ แล้วก็ตำบลอาซ่องค่ะ หลังจากที่น้ำในแม่น้ำสายบุรีล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนมากว่า 2 วันชาวบ้านค่ะที่อาศัยอยู่ที่หมู่ที่ 6 บ้านตลาดล่างค่ะ อยู่ที่ตำบลกายูบอเกาะก็ได้มีการเตรียมของจำเป็นนะคะ ยกไปไว้ที่สูง แล้วก็ยังไม่กล้าที่จะลงมา และยังคงอพยพสัตว์เลี้ยง แล้วก็ขนย้ายสิ่งของค่ะ รถยนต์จักรยานยนต์ขึ้นไปไว้ที่สูงเหมือนเดิม เพราะกังวลเรื่องของมวลน้ำที่จะกลับมาอีกรอบค่ะ
สำหรับสถานการณ์ล่าสุดนะครับก็ฝนได้หยุดตกลงมาบ้างแล้วนะครับทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำบุดีนะครับลดลงโดยตั้งแต่ช่วงของเวลา 6 โมงเช้าที่ผ่านมานะครับวัดได้อยู่ที่ 18.81 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็เวลา 12 นาฬิกาก็วัดได้อยู่ที่ 15.44 มิลลิเมตรครับต้องมีการเฝ้าระวังนะครับระดับน้ำนะครับอยู่ที่ 15 เมตรเพราะว่าระดับน้ำในระดับที่เขาบอกว่าวิกฤตเนี่ยก็อยู่ที่ 17 เมตรนะครับเป็นระดับน้ำฝนขณะนี้นะครับในพื้นที่เองก็ไม่มีฝนตกลงมาครับพื้นที่น้ำท่วมบางส่วนเนี่ยก็ระดับน้ำเนี่ยลดลงแล้วแต่ยังคงมีพื้นที่ริมแม่น้ำสายบุรีครับที่ยังคงมีน้ำท่วมอยู่อย่างเช่นหมู่ที่ 5 ครับบ้านบูเกะซืองอบ้านกำปงบางโงยครับตำบลอาซ่องอำเภอรามันจังหวัดยะลาครับส่วนการให้ความช่วยเหลือนะครับทางด้านของอำเภอทหารตำรวจผู้นำชุมชนจิตอาสาพระราชทานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมไปถึงอาสาสมัครในพื้นที่เนี่ยก็ร่วมกันนะครับในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ
อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงของวันที่ 18 ถึง 26 ธันวาคมนี้ค่ะ คาดว่าจะมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย แล้วก็ภาคใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นทำให้มีฝนเพิ่มขึ้น แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อาจจะส่งผลทำให้เกิดน้ำหลากแล้วก็น้ำท่วมฉับพลัน ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอเบตง อำเภอทานโต อำเภอบันนังสตา อำเภอกรงปีนัง อำเภอยะหา แล้วก็อำเภอกาบังจังหวัดยะลาค่ะ ให้เฝ้าระวังเรื่องของน้ำหลากนะคะ ดินโคลนถล่ม ส่วนในพื้นที่ของอำเภอเมืองยะลาค่ะ อำเภอรามัน แล้วก็อำเภอยะหาก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของระดับน้ำที่อาจจะเพิ่มขึ้นฉับพลัน ทั้งนี้ขอให้ประชาชนได้มีการติดตามประกาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็จากทางของส่วนราชการต่างๆ อย่างใกล้ชิดนะคะ